ดวงดาวในช่วงครึ่งหลังตุลาคมนะคะสำหรับชาวธนูนะคะก็จะมีดาวบางส่วนที่ส่งผลดีในขณะที่ บางกลุ่มของดวงดาวนะคะก็มีกำลังไม่ค่อยดีดังนั้นจึงมีเรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องที่ฟังไว้เพื่อเป็นข้อมูลระมัดระวังนะคะท่านใดที่ลัคนาราศีธนูรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง15ธันวาถึง14มกราคมก็รับฟังได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับข้อแรกนะคะในเรื่องที่โดดเด่นนะก็คือดาวการงานนะคะก็คือดาวพุธยังคงโคจรอยู่ในภพลาภะนะในช่วงแรกนะคะซึ่งก่อนวันที่24ดาวพุธจะส่งผลดีก็คือโชคทางการงานเกิดขึ้นสำหรับชาวธนูนะไม่ว่าจะเป็นการงานการค้าที่ใช้เรื่องคำพูดการติดต่อสื่อสารพูดอ่านเขียนต่างๆนะคะเรื่องของคู่ครองนะมามีส่วนช่วยในทางการงานช่วงนี้นะคะจะเป็นเชิงแบ่งเบานะหรือว่าพึ่งพาบางประการได้มากขึ้นนะคะนอกจากนี้ยังหมายถึงเรื่องโชคนะในเชิงจากลูกค้านะคะหุ้นส่วนคู่สัญญานะรวมไปถึงเรื่องของเพศตรงข้ามช่วงนี้ก็จะส่งผลในเชิงบวกกับชาวธนูนะคะในหลังวันที่24ดาวพุธโคจรต่อเนื่องเข้าสู่ภพเรือนวินาศนะคะก็จะเป็น โชคทางการงานนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทางไกลมากขึ้นนะไม่ว่าจะมาจากต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะเรื่องการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะหรือว่าการงานมีแนวโน้มนะคะสลับซับซ้อนแก้ไขปัญหารวมไปถึงงานที่ยากๆเหนื่อยๆนะก็จะมาเป็นภารกิจของชาวธนูมากขึ้นนะคะการงานนะคะหากติดต่อสื่อสารทางไกลนะหรือว่าเกี่ยวข้องกับออนไลน์นะหรืออะไรที่ทำลับๆนะคะเป็นโปรเจกต์ส่วนตัวนะในช่วงวันที่24ไปแล้วนะคะก็มีแนวโน้มนะว่าเรื่องของงานการต่างๆของชาวธนูจะ มีลักษณะโดดเด่นนะโดยเฉพาะต่างชาติต่างภาษาทางไกลนะอะไรที่เป็นเชิง เป็นที่ปรึกษานะคะหรือว่างานเบื้องหลังหรืออะไรที่ทำในลักษณะเก็บเนื้อเก็บตัวศึกษาค้นคว้าวิจัยเตรียมตัวเพื่อสอบเพื่อแข่งขันลักษณะนี้ค่อนข้างส่งผลดีหลังวันที่24นะคะสำหรับข้อโดดเด่นที่2นะคะก็คือดาวลาภผลนะคะช่วงนี้จะอยู่ในภพเรือนวินาศเป็น69นะก็คือดาวพระเกตก็ไปกระตุ้นดาวศุกร์อีกทีนะคะ ดาวศุกร์ของชาวธนูเป็นดาวอริด้วยแล้วก็เป็นดาวลาภผลนะกำลังช่วงนี้เป็นประนะคะจึงส่งผลให้อริก็คือปัญหาอุปสรรคก็เป็นประด้วยก็คือเป็นปัญหาที่ไม่ค่อยยั่งยืนนะเป็นปัญหาผ่านมาผ่านไปแก้ไขไม่ยากนะคะรวมไปถึงลาภผลก็มีมาด้วยนะโดยความเป็นประก็คือ ลาภผลที่ผ่านมาผ่านไปนะคะ มีโชคมีดวงแบบเล็กๆน้อยๆนะบางท่านจะมีการได้กำไรได้ผลประโยชน์มีจุดหาเงินแบบเก็บเล็กผสมน้อยมาเรื่อยๆนะคะนอกจากนี้ยังส่งผลกับเงินทองลับๆนะหรืออะไรที่ได้มาเฉพาะตัวนะเช่นมีช่องทางหาเงินจุดหยิบจับทำกำไรหรือว่าเงินทองแปลกๆที่มีคนให้โดยเสน่หาช่วงนี้ก็เป็นได้ดาวโชคลาภเป็นประนะคะก็คือไม่ค่อยเสถียรไม่ค่อยแน่นอนนะเช่นมีจุดทำกำไรนะแต่ว่าอยากให้มีตลอดก็ไม่มีนะคะหรือว่าอยากให้มันคงทนถาวรกับเงินทองที่ได้มาแบบลับๆในช่วงนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะเรียกว่ามันไม่ค่อยเสถียรเป็นช่วงที่ดาวพระเกตนะคะกระตุ้นภพเรือนวินาศก็เป็นภพเรือนเกี่ยวข้องกับ ทางไกลก็ถือว่าดีนะคะในขณะเดียวกันจะกระตุ้นเรื่องที่ไม่คาดคิดนะบางครั้งก็ได้เงินได้งานได้ลาภมาจากสิ่งที่เราไม่ได้คาดหวังนะคะลาภผลช่วงนี้นะคะบางครั้งมาจากเรื่องรีบด่วนการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะเช่นใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับอะไรที่ฉุกเฉินนะคะอะไรที่เป็นเชิงแก้ไขปัญหาให้คนอื่นนะหรืองานในเชิงแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอันนี้ค่อนข้างส่งเสริมดีนะคะสำหรับข้อที่ต้องระมัดระวังนะก็คือเป็นจุดของดวงดาวนะคะที่เขาเป็นกำลังดวงดาวที่ค่อนข้างน้อยช่วงนี้นะโดยข้อแรกนะคะดาวอังคารก็คือโคจรวันที่ 19นะเข้าสู่ภพเรือนมรณะนะคะด้วยมาตรฐานเป็นนิจนะคะนิจก็คือกำลังทางดวงดาวที่ไม่ค่อยโอเคนะโดยดาวอังคารของชาวธนูนะคะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับลูกหลานบริวารนะคะเรื่องการลงทุนนะเรื่องโชคเรื่องดวงเรื่องของการริเริ่มสิ่งใหม่นะคะเข้าสู่ภพเรือนมรณะนะแล้วก็จะอยู่ข้ามปีไปนะเนื่องจากดาวอังคารเกิดการโคจรผิดปกติขึ้นนะคะดังนั้นเขาจะอยู่วนเวียนในภพมรณะของชาวธนูยาวนานเป็นพิเศษนะคะสิ่งที่มาพร้อมกับดาวอังคารจุดนี้ก็คือเรื่องของมรณะคือการจบวาระภพพรากจบจากนะเช่นช่วงนี้นะคะมันจะเป็นช่วงที่เรามีเหตุนะพบเจอลูกหลานบริวารน้อยลงได้นะในช่วง 19 ตุลาคมไปนะคะโดยอาจจะหมายถึงนะการมีภารกิจเดินทางนะคะลูกหลานบริวารก็เกิดความเปลี่ยนแปลงนะหรือว่ามันห่างกันเป็นช่วงนะเนื่องด้วยภารกิจหน้าที่การงานนะคะเรื่องของรายจ่ายนะเนื่องจากมรณะมันก็คือค่าใช้จ่ายนั่นเองนะดาวอังคารไปอยู่ในภพเรือนนี้นะคะบางท่านที่ไม่ได้ห่างไกลกันก็อาจจะมีรายจ่ายค่อนข้างมากนะช่วงนี้จะมีภาระเลี้ยงดูผูกพันนะคะเป็นจังหวะส่งเสียบางอย่างอยู่ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะหรือว่าเป็นช่วงลงทุนนะการลงทุนนี้ก็อาจจะยืดเยื้อระยะยาวได้เนื่องจาก อย่างที่บอกโคจรข้ามปีไปปีหน้าเลยนะคะ เป็นช่วงที่อาจจะมีภารกิจนะในเชิงการริเริ่มสิ่งใหม่เช่นการงานการค้าโปรเจกต์โครงการนะแต่ก็จะมีลักษณะยึกยักก็คือช่วงลองผิดลองถูกนะช่วงใช้เวลาไปกับการค้นคว้าหาคำตอบบางอย่างในเชิงวิชาการหรือว่าเรื่องงานการต่างๆนอกจากนี้นะคะยังหมายถึงเรื่องของการ มีภารกิจเดินทางบ่อยได้ด้วยเนื่องจากดาวอังคารก็เป็นเจ้าเรือนวินาศเมื่อไปอยู่ภพมรณะนะคะก็คือเดินทางไกลห่างไกลผู้คนหรือเปลี่ยนแปลงทางสังคมเกิดขึ้นกับชาวธนูนะคะ สำหรับข้อ2นะคะเป็นเรื่องของดาวอาทิตย์นะคะดาวศุภะไปอยู่ในภพลาภะนะแล้วก็มีกำลังเป็นนิจนะคะตั้งแต่วันที่17นะคะดังนั้นช่วงนี้เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ทางการงานนะหรือคนสนับสนุนมักจะให้ลาภนะแต่เป็นลาภที่ค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยนะเพราะว่าดาวอังคารเขาเป็นนิจนะคะเช่นเรื่องการได้รับมอบหมายการงานที่ยากเหนื่อยนะหรือช่วงนี้เข้าสู่ช่วงการแข่งขันการสอบการคัดเลือกการประเมินนะทำให้ช่วงนี้เนี่ยมีความเครียดความวิตกความกดดันหรือเหนื่อยได้นะเนื่องจากความเป็นสุภาก็คือความเจริญก้าวหน้าช่วงนี้นะคะต้องแลกมากับเรื่องการทุ่มเทและการเหน็ดเหนื่อยนะคะ นอกจากนี้ก็หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ใกล้ตัวที่บ้านก็ได้ช่วงนี้ก็อาจจะมีภารกิจเกี่ยวข้องนะหรือว่า อาจเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องการจัดแจงการเรื่องครัวเรือนนะคะสำหรับดวงดาวของชาวธนูนะคะในช่วงครึ่งหลังตุลาคมนะถือว่าเรื่องงานการนะคะขยับคืบหน้าดีนะก็ส่งผลกับเรื่องเงินทองนะคะที่ได้มาจากเรื่องงาน อย่างไรก็ตามก็เป็นช่วงที่ทั้งดาวศุภะนะคะและก็ดาวปุตตะก็คือการ ริเริ่มสิ่งใหม่ความก้าวหน้านะมันเข้าสู่จุดที่มีกำลังน้อยนะคะดังนั้นช่วงนี้หลายสิ่งก็จะอยู่ในสภาวะทุ่มเทนะเครียดกดดันนะหรือว่าความไม่ชัดเจนในเชิงอนาคตก็จะมีอยู่สำหรับชาวธนูนะคะนอกจากนี้นะคะดาวพระเกตนะกระตุ้นเรื่องวินาศนะก็คือแก้ปัญหาบ่อยนะบางอย่างช่วงนี้ไว้วางใจไม่ค่อยได้นะเรียกว่าสบายใจอยู่ไม่นานก็มักจะมีเรื่องใหม่ๆเข้ามาให้เราคิดอ่านแก้ไขนะคะ แต่ก็จะสามารถแก้ไขได้นะเนื่องจากดาวพฤหัสนะคะอยู่ในภพเรือนอริช่วงนี้โคจรถอยหลังนะปัญหาหลายสิ่งก็จะเป็นเรื่องเก่าๆเดิมๆนะคะอะไรที่เป็นสิ่งที่เรามีประสบการณ์จัดแจงการได้ไม่ยากนะรวมทั้งสภาวะที่ดาวพฤหัสนะคะโคจร ถอยหลังคู่กับดาวมฤตยูในเรื่องคู่แข่งศัตรูนะคะก็ถือว่าคลุมเครือเช่นเดียวกันนะคู่แข่งศัตรูมีแต่ก็ไม่ชัดเจนทำอะไรมากไม่ได้นะคะปิดท้ายนะคะแถมด้วยเรื่องสุขภาพนะคะเป็นช่วงที่ดาวประจำตัวโคจรถอยหลังนะคะดาวอังคารจะเริ่มเป็นนิดนะคะก็คือส่งผลกับเรี่ยวแรงกำลังความขยันขันแข็งนะช่วงนี้บางช่วงจะรู้สึกเบื่อหน่ายท้อเซ็งง่ายนะคะเรื่องของการเรียนรู้การใช้เหตุผลนะก็จะถอยหลังไปด้วยนะคะ ต้องหาเรื่องปลุกปลอบกำลังใจตนเองนะคะเปลี่ยนมุมมองนะหรือหาแรงบันดาลใจใหม่ๆก็จะช่วยในเรื่องต่างๆได้นะคะสำหรับชาวธนูนะคะช่วงนี้เดินทางมาจนถึงเกือบเดือนธันวาคมแล้วก็เป็นเดือนที่เรื่องเงินทองของชาวธนูนะคะจะกลับมาโคจรเดินหน้าดังนั้นช่วงนี้นะถือเป็นช่วงที่ งานเงินนะคะไม่ค่อยโดดเด่นนะอยู่ในสภาวะประคับประคองตัวนะคะรวมไปถึงรอจังหวะดาวเสาร์นะคะกลับมาโคจรในช่วงเดือนธันวาคมนอกจากนี้ปีหน้านะคะดาวประจำตัวออกจากภพเรือนอรินะถือว่าเป็นจังหวะปลดล็อกทางการเงินและการงานชีวิตของชาวธนูในจุดหนึ่งนะคะสำหรับชาวธนูท่านใดนะคะที่สนใจเรื่องการให้การแบ่งปันการบริจาคนะคะ ได้ทั้งใช้ประโยชน์นะแล้วก็มองในแง่มุมของการเสริมดวงได้กุศลเสริมชะตาได้นะคะไปรับฟังรายละเอียดได้ที่ท้ายคลิป ให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวธนูทั้งในแง่บวกและแง่ลบสำหรับดวงดาวในช่วงครึ่งหลังตุลาคมนะคะพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สิทธิพิเศษสำหรับผู้เข้ารับฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะผ้าดิบสำหรับบริจาคจากราคาเต็ม159 บาทเหลือเพียง120 บาทเป็นสิ่งที่เอาไว้ใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิกู้ภัยในการปกคลุมหุ้มห่อเคลื่อนย้ายปิดบังส่วนที่ไม่สวยงามของร่างผู้วายชนเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนั่นเองนะคะเป็นผ้าขนาดพิเศษที่เหมาะสำหรับการใช้งานและได้ใช้เสริมดวงได้กุศลไม่ว่าจะเป็นการทำบุญวันเกิดอุทิศให้กับคนที่เรารักหรือคุณอยากจะเป็นผู้ให้เฉยๆก็ได้ ท่านใดสนใจนะคะ วิธีการสั่งซื้อก็คือแอดไลน์ @boon59 อย่าลืมเครื่องหมายแอดนะคะ แจ้งกับแอดมินนะคะว่าต้องการรับกี่ชุด 1 ชุดก็ยินดีนะคะ ใส่ชื่อได้หลายคนจะให้ทางแอดมินส่งต่อเป็นสะพานบุญให้กับกู้ภัยเลยก็ได้ หรือว่าจะให้ส่งไปที่บ้านของคุณเพื่อไปบริจาคเอง ท่านใดสนใจนะคะ แต่ยังไม่พร้อมสามารถแอดไลน์ไว้ก่อนได้ หรือท่านใดอยากติดต่อสอบถามรายละเอียดก็ยินดีนะคะขอให้ทุกท่านที่ได้รับฟังคลิปนี้นะคะ ร่ำรวยไม่มีเหตุผลสิ่งใดที่คุณเป็นทุกข์วิตกกังวลอยู่ หรือว่ามีความทุกข์ความเครียดกับเรื่องใดขอให้มลายหายสิ้นไปในฉับพลันนะคะ